เฉลยแบบฝึกหัด 3.3 ข จากหนังสือเรียนสสวท เรื่องพื้นที่ผิวทรงกลม
ข้อที่ 2 นะคะ ทรงกระบอกอันหนึ่งมีความสูงเท่ากับความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของฐาน ซึ่งเท่ากับ 6 เซนติเมตร แนบในทรงกลมใสลูกหนึ่งพอดี ดังรูปนะคะ จงหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกลมดังกล่าว
เขาให้หาทั้งพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรของทรงกลม แน่นอนว่าการหาทั้งสองอย่างนี้นะคะ เราต้องอาศัยรัศมีของทรงกลม แต่โจทย์เนี่ยไม่ได้ให้มาให้แค่ความสูงกับเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกระบอกมานะคะ แต่ทรงกระบอกเนี่ยแนบในวงกลมพอดี ถ้าพิจารณาโจทย์หรือรูปเนี่ยดีๆนะคะ จะเห็นว่าความสูงนะคะของทรงกระบอกเนี่ยคือ 6 นะคะ ดังนั้นครึ่งหนึ่งของความสูงเนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของทรงกลมพอดีนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ความยาวจากจุดศูนย์กลางนะคะ ลงมาที่ฐานเนี่ยอยู่ที่ 3 เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้รัศมีเนี่ย 3 เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะทีนี้จากที่เรานะคะพยายามที่จะหารัศมีของทรงกลมนี้นะ จะเห็นว่าเมื่อเราขีดเส้น รัศมีของทรงกลมเนี่ยถ้าลากจากจุดศูนย์กลางมาที่พื้นที่ผิวข้างนอกเนี่ย ตรงไหนก็เป็นรัศมีหมดเลยนะคะ ยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ รัศมีมีไม่จำกัดนะคะ ดังนั้นถ้าเราลากรัศมีมาตรงขอบด้านนี้พอดีนะ จะเห็นความสัมพันธ์ของรูปเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นเราสามารถนะคะที่จะหารัศมีเนี่ยได้จากความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะคะจากที่รัศมีเป็นเส้นที่ยาวที่สุดเนาะ เราก็จะได้นะคะ รัศมีกำลังสองเท่ากับ3กำลังสองบวกด้วย3กำลังสอง3กำลังสองเป็น9 9บวก9เป็น18นะคะ ดังนั้น เราต้องหาจำนวนที่มันยกกำลังสองแล้วมันได้18ซึ่งมันก็คือรูท18นั่นเอง ดังนั้นรัศมีเนี่ยก็คือรูท18นะคะ เราจะเอารูท18ไปหา ไปหาพื้นที่ผิวของทรงกลมกับปริมาตรทรงกลมนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้ง r กำลังสองกับ r 1เนาะ อันแรก หาพื้นที่ผิวทรงกลมนะคะ เราจะหาได้นะคะจากสูตร 4 พาย r ยกกำลังสอง จะเห็นว่า สูตรเนี่ยเป็น r ยกกำลังสองพอดี เราก็เอา r กำลังสองมาแทนเลยก็ได้ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 18 หรือจะใช้รูท18 ยกกำลังสองก็ได้ค่าเท่ากัน นะคะ ก็ได้ 18 เท่ากัน เราก็ จับคูณกันให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ 226.08 ตารางเซนติเมตร อันนี้คือพื้นที่ผิว ทีนี้มาดูปริมาตรนะคะ ปริมาตรของทรงกลม เราหาได้จากสูตร 4 ส่วน 3 พาย r ยกกำลัง 3 แทนค่านะคะ 4 ส่วน 3 พายคือ 3.14 รัศมีกำลัง 3 ก็คือรูท18 ยกกำลัง 3 จับคูณกันทั้งหมดนะคะ บวกลบคูณหารออกมาแล้วได้เป็น 319.73 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ พื้นที่ผิวของทรงกลมนี้คือ 226.08 ตารางเซนติเมตร ส่วนปริมาตรเนี่ยอยู่ที่ 319.73 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ